ไปกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะคะ ได้ร่วมกับทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะ จัดโครงการ เอ็น อาร์ อาร์ ยู ยู ทู ที นะคะ เพื่อที่จะยกระดับเศรษฐกิจและสังคมให้กับประชาชนที่ตำบลพลับพลา อำเภอห้วยแถลงค่ะ ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์และพัฒนาสินค้าเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจรนะคะ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สายสุนีจักโจรค่ะ ประธานตำบลพลับพลา พร้อมทีมงานค่ะ ก็ได้จัดกิจกรรมการทำเกษตรอินทรีย์และพัฒนาสินค้าเกษตรอินทรีย์ครบวงจร ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพลับพลา อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ภายใต้โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ โดยได้รับการสนับสนุนของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่า อว ค่ะ
โดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์และก็ปรับปรุงสภาพแวดล้อมด้านภูมิศาสตร์ในท้องถิ่นที่มีอยู่ให้ดีมากขึ้นเสริมสร้างความรู้ให้กับประชาชนด้านกิจกรรมทางการเกษตรพัฒนาเกษตรกรให้มีความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์การผลิตสินค้าเกษตรให้เป็นมาตรฐานการเกษตรแบบอินทรีย์การนำเอาผลผลิตทางการเกษตรที่มีในท้องถิ่นมาทำการยกระดับสินค้าทางการเกษตรให้มีมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็เพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรทั้งแบบออฟไลน์และก็ออนไลน์เพื่อให้เป็นที่รู้จักแก่บุคคลภายนอกส่วนการรับรู้แล้วก็เพิ่มความน่าสนใจในสินค้า และผลิตภัณฑ์ให้มากขึ้นนะครับก็ก่อให้เกิดการสร้างอาชีพสร้างรายได้คนในชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้โดยมีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาให้การสนับสนุนถือเป็นการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการอย่างแท้จริงซึ่งนับเป็นภารกิจที่สำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาในการดำเนินงานเพื่อพัฒนาท้องถิ่นนะครับคุณผู้ชม